สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิวครึ่งแรกกันก็สำหรับครึ่งแรกนี้เนาะก็จะเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยได้ damage เพิ่ม 3 เท่าเนาะแล้วก็ ระวังติดช็อต การโจมตีสีฟ้าหรือพวกตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะได้เนี่ยเกราะสีน่าจะสีฟ้าหรือสีแดงเดี๋ยวเราจำสีสลับกันอยู่เรื่อยนะ ก็จะโดนหั่น damage ก็ใช้ได้เนาะเขาไม่ได้ถึงกับห้ามว่าเราใช้ไม่ได้เลยแต่ว่า มันจะเบาลงเท่านั้นเอง แล้วก็การโจมตีสีแดงจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่าเนาะแล้วก็ทำไม้ตายก็จะโดนหั่น damage เหมือนกันเหลือ1ใน2เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อน สำหรับตัวละครสังหารหัวหน้าหน่วยเนาะตอนนี้ตัวละคร main ตัวที่ดีที่สุดเลยก็คืออุโนะฮานะเนาะร่างสงครามเลือดพันปี ร่างนี้เนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าเป็นตัวสาย skill ที่แบบ ใหม่สุดแล้วก็แรงสุดในตอนนี้เลยเพราะว่า ตัวที่แบบไม่ได้เก่ามากอย่างซุนซุนหรือเคนเซเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ เป็นตัวที่แรงอะไรขนาดนั้นเนาะอย่างซุนซุนเขาก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมด้วยก็ไม่ได้แบบ เน้นความแรงมากมายอะไรเคนเซเขาเป็นตัวสังเวียน หรือถ้าตัวที่แบบถ้ามีก็ใช้เนาะก็คืออุโนะนะเพราะว่าตัวเขาแรงเลยแล้วเขามีว่ายิ่งฆ่ามอนยิ่งตีแรงขึ้นด้วยก็จะแบบช่วยได้มากแล้วก็จะแบบค่อนข้าง damage แบบท้ายๆก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกเพราะว่า มอนก็ค่อนข้างถึกพอตัวเนาะทั้งบอสทั้งมอน อย่างซุนซุนกับเคนเซเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมมันก็พอใช้ได้เนาะแต่ว่าความแรงก็อาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์มากเท่าไหร่ เคนเซเนี่ยก็จะเสียตรงที่ว่า gameplay เขาก็ไม่ได้ไกลมากด้วยเนาะสำหรับ skill หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะดูแคบๆด้วย ก็อาจจะใช้ยากสักหน่อย หรือไม่ถ้าตัวที่เก่าไปเลยก็อย่างอิจิโกะเนาะร่างผู้ใหญ่อิจิโกะร่างผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆ gameplay โอเคเนาะแต่ว่าท่า2ก็จะเป็นท่า buff ก็เลยจะได้เสียตรงที่ว่าต้องรอ skill รีนานตัวเขาเลยก็อาจจะไม่ได้เหมาะเป็น main สักเท่าไหร่ถ้าตี very hard เนาะ ตัว main เนี่ยจริงๆยังแบบเรียกได้ว่านอกจากอุโนะนะตอนนี้ก็ไม่ได้มีตัวอื่นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่เนาะเพราะตัวอื่นๆมันก็ดูเบาค่อนข้างเบาไปหน่อยถ้าจะเอามาเล่น very hard แต่ในส่วนของตัว sup เนาะตัวแรกที่แนะนำก็อาบิรามะอาบิรามะเนี่ยเขาจะเป็นตัวตีกิวอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นตัวแบบมีอาบิในการตีกิวก็จะแรง หรือถ้าเกิดแนะนำอีกตัวหนึ่งก็อย่างปู่เนี่ยเขาจะมี debuff อยู่ในท่า2เนาะมาใช้ให้พวกบอสมอนเนี่ยมันโดนลดค่าป้องกันไปมันก็จะตีได้แรงขึ้นเนาะ จริงๆเนี่ยไม่งั้นก็อาจจะใช้แบบอย่างยูฮาบัตหรือแชทก็มา buff ได้เหมือนกันทั้งแชทและยูฮาบัตเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครที่ buff ได้ดีเลยเพราะว่าเป็น super buff เนาะ ก็ค่อนข้าง buff ดี จะเอามาใช้คู่แบบว่าอย่างเช่นเราอาจจะแบบเอาแชทมาคู่กับปู่อะไรเงี้ยก็ได้ทั้ง super buff แล้วก็ debuff ไปด้วยในตัว ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นบ่อช็อตเนี่ยก็รู้สึกว่าแชทกับยูฮาบัตเขาจะไม่ได้กันช็อตเนาะ แต่ว่าจะมีตัวละครกันช็อตอย่างเคมดอนโดนี่แล้วก็ปู่ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดปู่ก็กันช็อตเหมือนกัน ก็เอามาใช้ได้ดีอยู่ถ้าเกิดมีเนาะอย่างปู่เองเนี่ยก็เป็นตัว PVP ด้วย ก็ค่อนข้างน่าจะถึกพอตัวก็จะเอามาตีกิลเนี่ยได้ค่อนข้างโอเคหน่อย เพราะว่า very hard ก็ถ้าเกิดตัวละครไม่ได้ถึกมากก็ค่อนข้างหลับเร็วพอตัวเนาะสำหรับตัว ละครก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่า สังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยเขาออกมาเป็นตัว PVP เยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยเรียงรายมาเนี่ยมีแต่ PVP ทั้งนั้น หลายๆตัวเลยนะแถวๆนี้ อ๋อลืมเลนจิตัวหนึ่งเนาะเลนจิเนี่ยเขาไปใส่ skill ที่ gameplay แคบ เคยใช้เขาอยู่นะขนาดมี5/5เราว่ายังเบาเลย ยังน่าจะเบากว่าพวกแบบซุนซุนเกนเซด้วยซ้ำอะเพราะตัวเขา gameplay มันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ความแรงก็กลางๆเนาะสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แรง อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันอ่ะก็วนครบแล้วเราดึงประวัติกลับมาได้ ประวัติเนี่ยเราใช้เป็น อุโนะนะฮิราโกะแล้วก็อากรเนาะตอนนั้นมีคนแนะนำเราว่า เอาแบบฮิราโกะเขามันสามารถในเรื่องของ เพิ่ม damage skill ให้กับพวกหัวหน้าหน่วยสีฟ้าได้อะไรแบบนี้เราก็เลยเอามาใช้ เพราะว่าอุโนะฮานะเราเป็น5/5เนาะ แต่ถ้าจะ ในส่วนของตัวแรกเนาะเราจะใช้เป็นอุโนะฮานะแน่นอนเราก็ใส่เป็นพวกผ้าคาดเนาะเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร เพิ่ม ใส่ลูกบอลกะโหลกใส่ถ้วยบดชาเนาะแล้วก็ลิงก็จะเน้นไปที่ รี skill แล้วก็เมื่อเลือดเต็มตีแรงขึ้นเพิ่ม damage skill อะไรพวกนี้หมดเลยอุโนะฮานะเรา5/5 SP 3ดาว แล้วก็โบนัสจะเป็นในเรื่องของ เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% แล้วก็จะเป็น SP 200 ส่วนตัว sup เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้แค่ลองเล่นๆ ว่าแบบมันจะดีขึ้นไหมเพราะว่าเราเคยใช้อาบิรามะไปเนาะเมื่อ week ก่อน อาบิรามะเนี่ยมัน เนื่องจากมีคัมภีร์เดียวจริงๆมันตายเร็วมากนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะลองใช้เป็นแบบแพ็คคู่ระหว่างปู่กับแบบยูฮาบัตอะไรเงี้ย เพื่อแบบจะได้แบบมี buff มี debuff ไปในตัวอาจจะดีขึ้นเดี๋ยวลองดู เราจะใช้เป็นปูแทน เพราะอาบิรามะเนี่ยเราลองแล้วคือมันถามว่ามันแรงไหมเนี่ยมันก็แรงเนาะครั้งที่แล้วเราก็ใช้ไป ความแรงเนี่ยมันก็แรงในระดับหนึ่งเลยแต่ว่ามันติดอย่างเดียวเลยก็คือ มันตายเร็ว ตัวละคร มันไม่ได้ถึกมากเนาะสำหรับอาบิรามะมันค่อนข้างจะแบบตัวแบบบางนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่ไม่รอดถึงแบบเวฟท้ายๆก็เลยแบบ เปลี่ยนตัวน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราดูลิงก์กัน เราใส่เป็น ลิงก์เนี่ยเราก็แน่นอนเนาะเราใส่เป็นพวกเพิ่ม damage การโจมตีปกติอยู่แล้ว เราใส่เป็นกิมจอไปหน่อยละกันกิมจอมันจะได้ลดความเสียหายไปด้วย20 ส่วนเครื่องประดับก็แน่นอนเนาะกระต่ายปกติกระต่ายทองแล้วก็เป็นเหยื่อล่อฮอลโลปู่เรามีแค่คัมภีร์เดียวเท่านั้นเนาะ โบนัสเราเป็น เฉียดตาย เพิ่ม damage 35% กับ ติดแผลฉกรรจ์ตีแรงขึ้น 40% จริงๆปู่เนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็น ATK 200 ก็ได้นะ แต่นี้เดี๋ยวเรายังไม่เปลี่ยนละกันเพราะปู่เราก็มีเอาไปใช้ใน PVP ด้วยก็เลยตัวโบนัสก็ยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยเนาะเพราะว่าตอนหลังเขาเพิ่มมาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนครบทุกตัวละครที่ใช้สักเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้ แล้วก็ตัวถัดมาเราเอายูฮาบัตมาใช้แล้วกัน ยูฮาบัตมันเป็น super buff เนาะแล้วก็ช่อง2เราใส่เป็น critical ไป ATK กับ critical ยูฮาบัตเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ใช้ตีกิลแล้วเอ้ยไม่ใช่ ยูฮาบัตตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ PVP แล้ว ก็เลยแบบไปเปลี่ยนมาจริงๆเดิมยูฮาบัตเรามันจะเป็น ATK กับ Deep แต่ตอนหลังๆเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยแบบว่า เปลี่ยนดีกว่า เพราะมันไม่ค่อย จริงๆเหยื่อล่อฮอลโลหรือผ้าคาดก็ได้นะถ้าเหยื่อล่อฮอลโลใส่เนี่ยมันแรงก็จริงแต่ว่ามันจะติดปัญหาตรงที่ว่า มันลดเลือดเดี๋ยวลองดูเป็นเหยื่อล่อฮอลโลไปก่อนละกัน ในส่วนของลิงก์ก็ใส่เป็นแบบริวเคนเนาะเพิ่ม damage การโจมตีปกติไปด้วยเนาะแล้วก็มีลดความเสียหาย ใส่ อีกตัวหนึ่งเอาเป็นแชทแล้วกัน 25% จริงๆใส่ซัตสึกิไปเผื่อดีไหมเผื่อตาย ซัตสึกิเราอยู่ไหนวะ ซัตสึกิไม่ได้อัพอะไรแน่เลย คำพีน่าจะไม่ได้อัพ ยูบัตเราก็อย่างที่บอกเนาะเป็น ATK กับ Critical ส่วนโบนัสเนี่ยมันจะเป็น ATK 200 กับเฉียดตายตีแรง 35% เนาะ เดี๋ยวลองดูป่ะ
始めましょう。
คืออาบิรามะมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ว่า เรารู้สึกว่าอาบิรามะมันค่อนข้างตายง่ายเนื่องจากอุโนะฮานะเขาไม่ได้มี skill แบบ เอาไว้แบบ stun มอนอ่ะมันเลยรู้สึกว่า มันทำให้ตัวข้างเราอ่ะมันตายได้ง่าย ถ้าบอสมันไม่ตามตบเราอ่ะนะ มันก็เลยรู้สึกว่า ตัวมันค่อนข้างลำบาก แล้วก็เราของยูฮาบัตเนี่ยจริงๆเราไม่ได้กันช็อตมานะแต่ว่าเนื่องจากอุโนฮานะเราเนี่ยสามารถที่จะ ลบเบาะได้เราก็เลยไม่ได้ใส่มา แต่ปูเรามีคัมภีร์เดียวเราก็ไม่แน่ใจว่า จะไหวป่ะนะ อ่ะปูไปก่อนละหนึ่ง แต่มันก็จบแหละเพราะว่าอุโนฮานะตั้ง 5/5 มันจบอยู่แล้ว จริงๆปู่ใส่แต่เกิดมาสักอันหนึ่งก็น่าจะ โอเค ก็จบได้เนาะแต่เดี๋ยวเราว่าเราอาจจะไปเพิ่มเติมนิดนึง
気慰みにもならない。
เดี๋ยวเราขอไปอัพ ไปเปลี่ยนปู่ด้วยเนาะเรื่องของ โบนัส เราไปเปลี่ยนโบนัสปู่มาเนาะเป็น ATK 200 กับไอแผลฉกรรจ์เหมือนเดิมเพราะว่าแผลฉกรรจ์เนี่ยเราเอาไว้ใช้ใน PVP นะเราก็เลย ไม่ได้แบบไปเปลี่ยนอะไรมา เปลี่ยนเป็น ATK อย่างเดียว เดี๋ยวเรามาลองปู่ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปู่เป็นตัวอาบิรามะดูบ้างเนาะลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไง
始めましょう。
ปู่เนี่ยเขามี debuff แล้วว่ามันก็ค่อนข้างช่วยได้ดีนะ เพียงแต่ว่าปู่จะตายเร็วหรือเปล่าที่ต้องมาลุ้น เราลืมเปลี่ยนตายเกิดให้ปู่ซะด้วยสิ จริงๆน่าจะใส่ตายเกิดให้เขานะ ไม่ได้ใส่อุ้ยโอ้เลื่อนรถ จบละ คุณโน้นะฮิวเลือดตัวเองไม่ได้ด้วยสิ โอ้ย ขยันโดน damage ซะด้วย ธรรมดาเลือดไม่ลดก็จะไม่แบบเวลาก็ไม่ได้เร็วอยู่แล้ว เดี๋ยวดูว่ารอบนี้ปู่ตายไหม จริงๆปู่เขาไม่น่าตายเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆเขาก็ค่อนข้างถึกประมาณหนึ่งเลย แต่รอบเมื่อกี้ก็ประมาณบอส4ก็ หลับแล้ว ถ้าเราดำถ้าเราเลือด ไม่ชอบบอสเข็มตัวนี้เลย ตั้งแต่ตอนเป็น hard ธรรมดาก็โดนตีบ่อยอยู่แล้ว แต่ปู่เราตายนะปู่เราเนี่ย หลับพอดีเข็มฟาดตายคู่ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนปู่เป็นอาบิรามาสักหน่อยละกันดูซิว่า เพราะอาบิรามากับปู่อ่ะจริงๆเราว่าสูสีกันนะหลับอ่ะ ตายพอๆกัน อาบิรามะแรงก็จริง แต่ ก็ไม่ได้แบบ แรง คือปู่เขาได้ debuff มาช่วยเนอะมันก็คนละอย่างกันสองตัวละครนี้ เอาอาบิออกก่อน ลองสลับมันแบบมาดูอีก สักหน่อย เราว่าใส่ตายเกิดน่าจะดีกว่า เดี๋ยวหาตายเกิดให้อาบิรามาดีกว่า ซัตสึกิ แต่ซัตสึกิเราไม่น่าได้อัพคัมภีร์แน่เลยถ้าจะให้ดีต้องไปอัพคัมภีร์ซัตสึกิมาหน่อยกับน้ำหอม มา ลุย
始めましょう。
อาบิเนี่ยเขาอาบิรามะเนี่ยมันได้ในเรื่องของโลมาเนาะตอนเริ่มต้น แต่ว่าก็ไม่ได้ว่า จะดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าโลมันก็10 อันนะมันไม่ได้ เยอะขนาดนั้น โยบัตติดช็อตก็ได้ คือโยบัตมันก็มีข้อเสียนะ เอามาใช้ลำบากนิดนึง มันดันติดช็อต อาบิรามาจะตุยละ ตุยไปแล้วด้วย คือถ้าอาบิรามาไม่ตายเราว่าอาจจะเร็วกว่าปู่ เพราะว่ามันได้อาบิกิวอยู่เรียบร้อย
気慰みにもならない。
คือถ้าเทียบความแรงอ่ะ จริงๆปู่มันแรงไม่สู้อยู่แล้ว อาบิรามะมันแรงกว่า เพราะมันได้อาบิเพิ่มเนาะ ปู่เนี่ยมันถึกมากกว่า ก็ได้ประมาณ 20 ก็โอเคนะ เพราะว่าโบนัสเขาให้แค่ 3 เท่าด้วยเนาะ พอเป็นหัวหน้าหน่วย ถ้าเป็นสังหารยมทูตไปเลยเนี่ย เขาจะได้ 5 เท่า แต่พอเป็นสังหารพวกเอสปาด้ากับ หัวหน้าหน่วยเนี่ย รู้สึกเขาจะได้แค่ เขาให้มาแค่ 3 เท่าเนาะ โบนัสก็เลยอาจจะดูไม่ได้แบบแรงเท่ากับตอนที่เป็นตียมทูตเนาะ สำหรับอุโนฮานะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยละกัน เวลาก็ ประมาณนี้แหละ ก็เหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย